ครับ วันนี้เรามาที่บึงจระเข้นะครับ ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ นี่เรามาใช้เหยื่อของแปดเซียนกันนะครับ สูตรปลารวมครับวันนี้ ดูนะครับว่าจะมีผลงานส่งไหมวันนี้ นี่ครับ เราจะผสมเทเลยครับ ใช้เหยื่อแปดเซียนอย่างเดียว สูตรปลารวมวันนี้ ใส่ไปเลย ดูว่าจะมีตัวไหมครับ น้ำมาผสมนะครับ นี่แค่นี้ครับ เราก็ใช้ได้เลย เคล้าให้เข้ากันนี่ครับ อย่าบีบนะครับ เราแค่คนๆ คละให้แค่เข้ากัน เข้ากับน้ำดีครับ นี่ครับ แค่นี้ครับผม ตกได้เลยครับผม โอเคนะครับ ซับ อุ้ย ขาด ดาดาดา เอาไหม กินบ่ ซับบอส ซับ ซับ โอ้ย โดนหลอก มันพยุงไว้ ดู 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 มันพยุงไว้เห็นไหม โอ้ อะไรวะ ขนาดนี้ยังไม่โดนเหรอ แล้วบอสเอาของเจมาระยะไหน
เตรียมอุปกรณ์มา
อีลีลาเอง บายบาย เอาขี้เกียจไปเอา ทั้งๆ ที่เพิ่นเอามานะ เจ๊เพิ่นไม่เอามา 54 มั้ง น่าจะออก ดูมันดันขึ้นดิ มันดันได้ มันไม่ให้เหยื่อลงเลยนะ เหยื่อยังไม่ลงเลย ลงไป โอ้ย ลมก็แรง ดู ดูมันดัน ดูมันดัน ปลาเล็กเยอะมากเลย ดูมันดัน ดูมันดัน ดันจนสุดเฉียงแล้ว โอ้โห เนี่ย ใส่เนี่ย เยอะมากเลย ใส่นี่แน่ๆ เลย ดันแล้วดันอีก
ลูกปลาก็ตกเอานะ
ไม่เอา ตัวนี้ โอ้โห ปลาหางกินครับ
เกาะปีก
มันไม่ได้ มันปลากระพง
ไป
ว่าอยู่ต่อ